ระบบ Replenishment กับ MRP เหมือนจะคล้าย แต่จริง ๆ แล้วต่างกันโดยสิ้นเชิง Replenishment คือระบบเติมของให้พอขาย ข้อมูลจากยอดขายจริง บวกกับสินค้าคงคลัง และบวกกับ Lead Time จะช่วยให้ของไม่ขาด ไม่ให้ของค้าง เหมาะกับธุรกิจค้าปลีกซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ แต่ถ้าเป็น MRP นี่คือระบบวางแผนวัตถุดิบเพื่อผลิตสินค้า ตั้งแต่ BOM สูตรผลิต คลังวัตถุดิบ ไปจนถึง Work Order เหมาะกับธุรกิจผลิต OEM โรงงานอุตสาหกรรม ทั้งสองระบบใช้ข้อมูลคลัง ลดของขาด ลดสต็อกเกิน แต่ต่างกันที่จุดเน้นคือ Replenishment เป็นการเติมของให้พอขาย ส่วน MRP สำหรับวางแผนวัตถุดิบให้พอผลิต และแน่นอน ทั้งคู่ทำงานร่วมกับ Bplus ERP ได้อย่างลงตัว เพราะระบบเรารองรับทั้งการเติมสต็อก และการวางแผนการผลิต Bplus ERP วางแผนธุรกิจได้ครบ ทั้งค้าปลีกและโรงงาน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ ไลน์ แอท เซลบีพัท